รับต่อจาก EP ที่แล้วนะครับ นี่ก็ EP 2ยังไม่ได้ไปไหนยังไม่ได้ไปถึงไหนเลยนะครับ จากที่พูดไว้ระหว่างแถวระหว่างต้นเนี่ย5 คูณ 5 เมตรนะครับใครมีพื้นที่มากกว่านี้ ก็จะให้มันมากกว่านี้ก็ได้เนื่องจากว่า ทางมะพร้าวนะครับทางมะพร้าวเนี่ยเขา จะมีระยะพื้นที่ตั้งแต่ต้นไปจนปลายนะครับก็อยู่ประมาณ4 เมตรนะครับสองข้างซ้ายขวา ก็คือทรงพุ่มเนี่ยนะครับ กว้าง8 เมตรประมาณนั้นนะครับ8 เมตร6 ถึง 8 เมตรถ้าสมบูรณ์ดีๆนะครับ ทางมะพร้าวเขาก็จะยาวนะครับก็จะยาว คาดว่ายิ่งยาวมากนะครับแล้วรับแสงได้เพียงพอไม่ทึบมากนะครับก็จะทำให้การสังเคราะห์แสงในการเจริญเติบโตก็ดีนะครับการหาอาหารก็จะดีตามลูกก็จะใหญ่ตามนะครับ น้ำก็จะหอมนะครับ อันนี้ก็ น่าจะเป็นลักษณะอย่างนั้นนะครับเขาถึงไม่ให้ปลูกในระยะชิดเกินไปนะครับ เวลาใบมันสานกันนะครับมันก็ ค่อนข้างที่จะถี่นะครับแล้วก็ได้รับแสงแดดที่จะ ปรุงอาหารนะครับปรุงอาหารได้น้อยนะครับทีนี้เรามาดูกันนะครับหลุมที่เราขุดนะครับก็อยู่ที่ประมาณ20 ถึง 30เอาตีง่ายว่า30 เซนติเมตรนะครับก็ขุดลงไปประมาณสักครึ่งหน้าจอบเนี่ยครับหน้าจอบแล้วก็ครึ่งหนึ่งนะครับประมาณ15 ถึง 20 เซนนะครับ คุ้ยดินขึ้นมานะครับคุ้ยดินขึ้นมา เสร็จแล้ว นำต้นพันธุ์นะครับที่เราได้มานะครับเราได้มามะพร้าวเห็นไหมฮะมะพร้าวน้ำหอม ความสูงก็อยู่ที่ประมาณ1 คืบ 2 คืบ 3 คืบสุดปลายใบนะครับ ก็ระยะประมาณ30 40 เซนมีรากมานะครับมีรากงอกออกมา อย่างนี้นะครับแล้วก็เป็นมะพร้าวน้ำหอมที่เขา นิยม